ญาติโยมทั้งหลาย ต่อนนี้ไปก็ฟังคำอธิบายในการเจริญพระกรรมฐาน วันนี้ไม่ต้องมากก็ได้ไม่โยมนะ สัก5 ชั่วโมงพอ เมื่อย อย่าไปเล่นเลข5แล้วมันไม่มานะ ไม่จะดักคอที่เอาจริงๆนะกินมันด่าอย่างเขาดี สำหรับวันนี้ขออธิบายแนววิธีปฏิบัติกรรมฐาน แบบเอาจริงและเอาหลอก นะ วิธีปฏิบัติเอาจริงๆก็ขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัทมุ่งกรรมฐานกองใดกองหนึ่งที่ชอบใจ เอาให้ได้ทำให้ชิน แล้วก็จะเป็นผลดีกับบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลาตาย ก่อนตายก็ดีจิตเยือกเย็น เวลาตายไปแล้วก็มีอารมณ์ผ่องใส อย่างต่ำก็ไปสวรรค์ได้ ถ้าก่อนจะตายถ้ามีอารมณ์อย่างกลางก็ไปพรหมโลกได้ ถ้าอารมณ์สะอาดถึงที่สุดก็ไปนิพพานได้ นี่กรรมฐานในบรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะเลือกเอาเดี๋ยวความจริงมี40อย่าง ถ้า40อย่างมาพูดวันนี้คงไม่จบนะ ก็ขอพูดเฉพาะที่ง่ายที่สุด คืออนุสติ อนุสตินี่แปลว่าตามนึกถึง แต่คำว่าอนุสติตามนึกถึงนี่บวกกสิณได้ด้วย ถ้าทำบวกเป็นประเภทกสิณกรรมฐานจะทรงตัวดีมาก สำหรับอนุสติที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะยึดเป็นอารมณ์เพื่อเป็นการป้องกันอบายภูมิแน่นอนก็คือพุทธานุสติ คำว่าพุทธานุสติให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ คำว่าเป็นอารมณ์นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องนึกถึงทุกลมหายใจเข้าออก เพราะว่าเวลาการงานของเรามันมี ต้องพูดจาก็มีทำงานอย่างอื่นก็มีต้องคิดอย่างอื่นก็มี แต่ว่าถ้าเวลาว่างขึ้นมาให้จิตนึกถึงได้ทันทีทันใด นั่นก็คือนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบ หรือว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่ปฏิบัติได้ที่เป็นคุยานในมโนยิธิ เคยเห็นพระพุทธเจ้ามาแล้วตามนิมิตที่เราเคยเห็น พอใจภาพพระพุทธเจ้าในนิมิตแบบไหนตั้งใจจำแบบนั้นไว้ แล้วก็ยามปกติถ้าเวลาว่างให้นึกถึงพระพุทธเจ้า คือนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบ ตั้งใจนึกถึง เวลานึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดีนึกถึงพระพุทธรูปก็ดี อย่างนี้เคยมีคนมาถาม ว่าจะนึกถึงรูปพระพุทธรูปพระพุทธเจ้า ที่อยู่ในหน้าอกดีหรืออยู่ข้างนอกดี อย่างนี้ก็ขอตอบทันทีว่าให้ปฏิบัติตามความพอใจ ถ้าอย่างไหนคล่องไม่ลำบากทำอย่างนั้น เห็นภาพพระพุทธรูปข้างนอกกาย ใจเราสบายไม่ลำบากก็มองดูนอกกาย แต่เห็นพระพุทธรูปภายในอกดีมีจิตสะดวกก็เห็นในอกตามใจชอบ แต่ได้ว่าการเห็นข้างนอกกับเห็นข้างในต่างกันอยู่นิดหนึ่ง ถ้าเห็นภาพพระพุทธรูปข้างนอกเป็นพุทธานุสติด้วย ถ้าเราคิดว่านี่คือพระพุทธรูปหรือพระพุทธเจ้า แต่การเห็นภาพเป็นกสิณ เห็นภาพพระเป็นสีเหลืองเป็นปิฎกกสิณ ถ้าสีขาวเป็นโอทาตกสิณ ถ้าเป็นภาพใส เป็นอาโลกสิณอย่างภาพนิพพาน ภาพนิพพานนี่เป็นอาโลกสิณ แต่ว่าถ้าเห็นพระพุทธรูปภายในอก ก็เป็นพุทธานุสติด้วย เป็นกสิณด้วย เป็นวิญญาณัญญายตนะฌานเป็นรูปฌานด้วย คือว่าเห็นภาพพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติในอก ถ้านึกถึงพุทธรูปนั้นถ้าเห็นเป็นภาพสีอะไรก็ตามเป็นกสิณเป็นกสิณด้วย ในฐานะที่อยู่ในอกประกอบด้วยจิต ท่านเรียกวิญญาณัญญายตนะฌานเป็นอรูปฌานด้วย ถ้าถามเรื่องอานิสงส์ก็ต้องตอบว่าเหมือนกัน ฉะนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามถ้าบรรดาแต่พุทธบริษัททำได้ให้ทำอย่างนั้น แต่วิธีปฏิบัติจริงๆอย่ามัวคิดว่าจะต้องนั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธิและนั่งพับเพียบเสมอไป การนึกถึงภาพพระ เวลาเดินไปเดินมาทำการงานก็ดี ไปธุระก็ดีให้นึกถึงไม่เป็นปกติให้ชิน ถ้าจะถามว่าทำอย่างนี้ทำได้หรือ ก็ต้องตอบว่าทำได้เพราะอาตมาทำมาแล้ว เวลาเดินไปถ้าเราคุยกับใครก็คุย เมื่อเวลาว่างจากการคุยนึกถึงภาพพระให้นึกเห็นทันทีทันใด การว่าเห็นนี่นึกเห็นนะนึกจำภาพได้ไม่ใช่ภาพพระลอยมาที่หน้า ลอยภาพลอยภาพพระลอยมาอันนี้ช้าและไม่มีผลมันจะเป็นอุปาทาน ต้องการให้นึกถึงภาพพระองค์นั้น แต่บางทีเรานึกถึงภาพพระพุทธรูปท่านนั่งเราชอบใจองค์นั่ง บางครั้งนึกดูเห็นไปเห็นมาเห็นมาไปกลายเป็นพระนอน บางทีกลายเป็นพระยืนอันนี้ก็ปล่อยไม่จำเป็นต้องวิตกกังวล คือจะนึกว่าเป็นพระนั่งก็ดีพระนอนก็ดีพระยืนก็ดีนั่นก็คือพระพุทธเจ้าเหมือนกัน สนใจเป็นแค่พระพุทธเจ้าอย่างเดียวอย่างนี้พอ ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททำได้อย่างนี้ทุกวัน เอาทุกวัน ให้ถามว่าทำเวลาไหน ก็ต้องตอบว่าไม่มีการจำกัดเวลา การอยากจะนึกถึงพระพุทธเจ้าเวลาไหนก็นึกเอาเวลานั้นตามชอบใจเวลาทำงานก็ได้เดินอยู่ก็ได้ อาบน้ำอาบท่านึกก็ได้รับประทานอาหารก็ได้ไม่ได้เลือกเวลา ถ้านึกขึ้นมาเมื่อไรนึกจิตเห็นภาพเมื่อนั้น ทุกครั้งที่นึกถึงเห็นภาพทันทีทันใดแสดงว่าเวลานั้นท่านมีฌานในพุทธานุสติกรรมฐาน แล้วก็พยายามทำให้ชิน ถ้ามีฌานในพุทธานุสติกรรมฐานอย่างนี้นะ เวลาท่านจะตายขอยืนยัน ว่าการจะตายของท่านจะไปอบายภูมิไม่ได้ ไอ้คำว่าไปไม่ได้เพราะเราไม่อยากไป แล้วก็เวลาถ้าป่วยหนักๆเริ่มป่วยแค่เริ่มป่วยเพราะจิตมันชิน ภาพพระพุทธรูปก็ดีภาพพระพุทธเจ้าก็ดีที่เห็นตามปกติ เอาพุทธรูปก็แล้วกันนะ เราเคยเห็นว่าพุทธรูปสีเหลืองตามปกติที่เราเห็นจับพระองค์ใดองค์หนึ่งเข้าไว้ ตามความพอใจถ้าอาการป่วยเกิดขึ้นในการป่วยให้สังเกต ว่าการป่วยเขานั้นแม้จะเริ่มป่วยเบื้องแรกยังไม่มากนัก แต่การป่วยจริงๆมันจะหนัก ถึงแม้จะยังไม่ตายก็ตาม ภาพพระจะมีการเปลี่ยนแปลง อันดับแรกจะเห็นภาพพระองค์นั้นชัดขึ้น เพราะอะไรเพราะว่าถ้าร่างกายเริ่มป่วย จิตเริ่มมีความมั่นคงในพุทธานุสติมากขึ้น มันทำงานเองอัตโนมัติ ถ้าการป่วยหนักขึ้นมาการป่วยนานเข้าจิตทรงตัวนานเข้า ภาพพระจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอันนี้ต้องปล่อยอย่าไปฝืน อย่าไปคิดว่าผิด จากสมมติจากสีเหลือง จะค่อยๆคลายจากสีเหลืองจางมาทีละน้อยละน้อยค่อยๆคลายนะ ต่อไปถึงที่สุดก็จะกลายเป็นสีขาวทั้งหมด ถ้าเห็นพระภาพเป็นสีขาวทั้งหมดก็ถือว่าเป็นอุปจารสมาธิเต็มอัตรา ตอนนั้นกำลังใจจะมีความมั่นคงมากในพุทธานุสติกรรมฐาน จิตจะเริ่มเข้าใกล้ฌานเต็มที ถ้าเห็นภาพสีขาวได้ ตอนนั้นก็ลองคิดเอานะไม่ต้องพูด นึกว่าขอภาพพระพุทธรูปจงอยู่สูงเหนือศีรษะ ภาพพระจะไปตามนั้น ขอภาพพระพุทธรูปที่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างซ้ายข้างขวาก็ตามจะเป็นไปตามนั้นเราต้องการ อย่างนี้ถือว่าจิตมีกำลังสูงใกล้จะถึงฌานสมาบัติ เขาเรียกว่าอุปจารฌาน ถ้ากำลังสมาธิเพียงเท่านี้ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในพระไตรปิฎก ว่าถ้าจิตทรงถึงอุปจารสมาธิมั่นคง เวลาตายจากความเป็นคน จะเลือกสวรรค์ชั้นไหนอยู่ก็ได้ตามใจชอบ นี่จุดหนึ่งที่เราจะพึงได้นะต่อไปถ้ามันมันยังไม่ตายยังอยู่ จิตใจก็มีความมั่นคงยิ่งขึ้น ต่อไปก็พระจะจากสีขาวทึบ จะค่อยๆคลายเป็นแก้วทีละน้อยละน้อยเป็นแก้วใส ในที่สุดก็เป็นแก้วเต็มองค์ทั้งองค์เป็นแก้วใสทั้งหมด ถ้าเป็นแก้วใสทั้งหมดเต็มองค์อย่างนี้เป็นฌานที่สี่ แต่ว่าเรื่องฌานในขั้นของสมาธินี่ของบรรดาแต่พุทธบริษัทยังมีความกังวลให้มาก ถ้าไปกังวลเรื่องขั้นของสมาธิอารมณ์จิตจะตก เพราะบางครั้งถ้าร่างกายดีจิตก็จะทรงตัวสมาธิจะทรงตัวดี ถ้าร่างกายมันป่วยไข้ไม่สบายด้วยเพลียมากสมาธิจะตกลงบ้าง ความมัวความหมองของภาพความเศร้าหมองหรือความไม่ชัดเจนของภาพจะปรากฏขึ้น ฉะนั้นขอบรรดาแต่พุทธบริษัททุกคนให้ทำแค่จิตสบาย ถือว่าจิตนึกถึงภาพพระได้ก็ใช้ได้ก็แล้วกัน เป็นว่ากรรมฐานของเราไม่สามและไม่สลายตัว หากว่าท่านทำได้อย่างนี้เอาจิตนึกถึงภาพพระพุทธเจ้า จะเป็นเห็นข้างนอกและเห็นในอกก็ตาม จะอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างๆก็ตาม อันนี้ไม่จำกัด ให้เห็นได้ทุกวันจริงๆพอตื่นขึ้นมาปั๊บ จิตใจจับคำภาวนาว่าพุทโธหรือสัมมาอรหังก็ได้ คำภาวนานี้ไม่จำกัด พร้อมกับจิตนึกถึงภาพพระพุทธรูปที่เราต้องการจะเห็น เมื่อคิดจะมาจิตเห็นพนิถึงภาพพระองค์นั้นได้ชัดเจนแจ่มใสอย่างนี้ใช้ได้ ถ้าทำอย่างนี้ทุกวัน เวลาจะเดินทางไปไหนเกรงอันตรายจะพึงมีก็เป็นบูชาพระ คำบูชาพระบางทีไม่มีโอกาสที่จะนั่งที่บูชาก็ไม่เป็นไรใจนึกถึงพระพุทธรูปที่เราเคยเห็น ขอบารมีท่านคุ้มครอง ก่อนจะออกจากบ้านก็นึกถึงเห็นภาพพระนั้นตลอดเวลาเท่าที่พึงเห็นได้อย่างนี้ก็ดี ถ้าทำได้อย่างนี้ถือว่าอารมณ์จิตมีความมั่นคงเป็นอันดับของฌาน แต่นี้ต่อมาสำคัญสำหรับการรักษาอารมณ์วิธีปฏิบัติต่างๆในความจริงก็ต้องการแค่นี้ ที่ต้องใช้เวลากันมากพูดกันมากก็เป็นการรักษาอารมณ์ การรักษาอารมณ์นี้ก็มีส่วนแทรกอยู่เยอะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายจะขอพูดเรื่องต้น ไอ้วันต้นไปพูดเรื่องสุดท้ายใจลงไม่ไงหวา ลืม มันป่วย2 วันป่วยหนักไปหน่อยเครียดไปวันนี้ก็เครียดแต่วันนี้คลายตัวจะลงมาได้คลายตัวมาก การจะรักษาอารมณ์ให้ทรงตัวอย่างนี้จริงๆบรรดาญาโยมพุทธบริษัทชายหญิงก็ต้องไม่ลืมการขึ้นต้น การขึ้นต้นการเจริญกรรมฐานจริงๆทุกกอง จริงๆและกรรมฐานมี40กอง ใน40กองนี้ก็มีกองสำคัญอยู่กองหนึ่งคืออานาปานุสติกรรมฐาน ได้แก่การรู้ลมหายใจเข้าออก อานาปานุสติกรรมฐานนี้ต้องคุมทุกกองอีก39กอง ท่านจะทำกองไหนก็ตามต้องขึ้นอานาปานุสติก่อนคือรู้ลมหายใจเข้าออกก่อนแล้วภาวนากองนั้น นี่เป็นเรื่องสำคัญนะ และต่อมาในการเจริญกรรมฐานนี่สมาธิเราจะบังคับสมาธิให้ทรงตัวได้นานขนาดนั้นขนาดนี้เนี่ยเป็นไปได้ยาก เพราะในขั้นนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ของการฝึก ถ้ายังไม่สำเร็จพระอรหันต์เพียงใด ก็ให้ทุกคนคิดว่าเราอยู่ในขั้นของการฝึก ในขณะที่อยู่ในขั้นของการฝึกบรรดาบางทีบรรดาท่านพุทธบริษัทจะคิดว่าจิตมันไม่สงบมีคนมาปรารภมาก อยากจะเจริญกรรมฐานด้วยกันแต่จิตใจมันวุ่นวาย อันนี้ก็ขอบอกได้ตอนนี้เลยว่า ถ้าบุคคลผู้ใดจิตใจไม่วุ่นวายก็ไม่มีครูสอนกรรมฐานสอนให้ เพราะอะไรเป็นพระอรหันต์แล้วสอนยังไง ใช่ไหม คนที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ในจิตต้องวุ่นวายทุกคนต้องมีการกระสับกระส่ายทุกคน ความวุ่นวายของจิตมันวุ่นวายไปถึงอรหัตมรรค อย่างเป็นปุถุชนมันก็วุ่นมากหน่อย พอตกอยู่ในสภาวะของนิวรณ์5ประการ ก็วุ่นนะนิวรณ์5ประการมันทำให้ยุ่ง เราสามารถจะระงับได้ชั่วขณะใดขณะหนึ่ง ตอนใดตอนหนึ่งที่เราเจริญพระกรรมฐาน สมมติว่าตั้งเวลาไว้30 นาทีมันก็มากพอ แต่ว่าในช่วงเวลา30 นาทีนี้เวลาประมาณ25 นาทีมันเป็นธาตุของนิวรณ์ คิดโน่นคิดนี่วุ่นวายไปหมด แต่ว่ารวมแล้วสงบใจได้จริงๆประมาณ5 นาทีอย่างนี้ควรจะพอใจ หรือว่าวิธีปฏิบัติอีกแบบหนึ่งเขาเริ่มต้นให้จิตสงบไปเลยไม่วุ่นวาย เอาขั้นน้อยๆเวลาเริ่มต้นใหม่ๆเขาจะนับลมหายใจเขาออกหายใจเข้าใจออกนับเป็นหนึ่ง หายใจเข้าใจออกนับเป็นสอง ถ้าเราจะควบกับคำภาวนาก็ได้ หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธนับเป็นหนึ่ง หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนับนึกออกนึกว่าโธนับเป็นสองอย่างนี้เอาแค่10ก็จงคิดในใจว่าตั้งแต่1 ถึง 10เราจะไม่ยอมให้อารมณ์ต่างๆเข้ามาแทรกจิต ถ้าอารมณ์ต่างๆเข้ามาแทรกจิตเวลานี้เราจะขึ้นต้นใหม่คือนับหนึ่งใหม่จนกว่าจะถึง10ถ้าพยายามบังคับจิตใช้เวลาน้อยๆอย่างนี้ทำทุกวัน คือก่อนจะหลับวันว่าแต่ครั้งหนึ่งสัก1 10ถ้าตื่นใหม่ๆยังไม่ต้องลุกล้างหน้านอนแบบนั้นก็ว่าสัก10ถ้าทำอย่างนี้ให้ชิน ขอยืนยันว่าใช้เวลาเพียง1 เดือน แค่1 เดือนจิตที่จะทรงฌานได้ดีมาก เป็นนั้นว่าจะทรงสมาธิเรียบละเอียดทรงตัวดีภายในครึ่งชั่วโมงนี้สามารถทำได้ดีมากทรงตัวดีไม่ไปไหน นี่การว่าการฝึกใจแต่การฝึกจริงๆบังคับอย่าใช้เวลาให้มาก ให้มีการทรงตัวจริงๆใช้เวลาน้อยๆถ้าเรานับ1 ถึง 10สามารถทรงตัวได้จิตไม่คิดเรื่องอื่น ต่อไปสักประมาณสักครึ่งเดือนเนี่ย200 300มันยังไม่ไปไหนเลยมันอยู่ อันนี้ฉันลองแล้วนะ แต่นี้เป็นมาเล่าเป็นนิทานเนี่ยลองทำมาแล้ว นี่ต่อไปเมื่อจิตสามารถทรงได้แบบนี้นานสัก2 นาที3 นาทีก็ตาม ไอ้ที่พูดนี่เป็นคณิกะสมาธิ ต่อไปก็ถ้าถึงอุปจารสมาธิเนี่ยก็วุ่นอีกเหมือนกัน ตอนเข้าถึงอุปจารสมาธิเนี่ยเขาเรียกปีติ มันมีติเป็นเบื้องต้นมีปีติกับสุข สำคัญตอนปีตินี้ขึ้นมาอาการของปีติมันมีห้าอย่าง คือหนึ่งขนพองสยองเกล้า สองน้ำตาไหล สามร่างกายโยกโคลง สี่ตัวลอยขึ้นบนอากาศห้ามีอาการซาบซ่าน ให้จำอาการของปีติห้าอย่างไว้ให้ดี แต่อาการของปีติทั้งห้าอย่างนี้จะไม่มีครบในบุคคลทุกคน ถ้าเป็นปรารถนาเป็นสาวกภูมินะ ถ้าท่านมีปรารถนาพุทธภูมิต้องผ่านทุกอย่างทั้งห้าอย่าง ถ้าสาวกภูมินี่บางคนก็ไม่ผ่านอาการเลย บางคนก็ผ่านอย่างสองอย่าง นี้ต้องจำว่าอาการมีอะไรบ้างหนึ่งขนพองสยองเกล้าคือขนลุกสู้ซ่า สองน้ำตาไหล สามร่างกายโยกโคลง สี่ตัวลอยบนอากาศ ห้าการซาบซ่าน อาการทั้งห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งถ้ามันเกิดขึ้นเราจะไม่สนใจในอาการ เพราะขณะที่อาการนี้เกิดขึ้นจิตจะมีความชุ่มชื่นจิตทรงตัวดีมากให้ถือจิตเป็นสำคัญ ขนจะลุกก็เชิญมันลุกไปน้ำตาจะไหลอยากจะไหลก็ไหลไปร่างกายจะโยกโคลงอยากจะโยกก็มันโยกไป ตัวลอยบนอากาศก็ไม่ต้องกลัวกลับไม่ได้มันกลับเอง ทำไม มีเพื่อนฉันมี ปฏิบัติกรรมฐานพร้อมกันในเวลา10 นาทีคุยได้ไม่ได้ ขออนุญาตคุยหน่อยนะ คือว่าปฏิบัติกรรมฐานพร้อมกันเขาอยู่ในโบสถ์4 องค์ด้วยกันนั่งกันคนละมุมมันโจทย์แล้ว เจ้าที่ล้างท่อจดไม่ต้องจดจำได้ เรียกว่าเวลานั่งอยู่ตื่นขึ้นมาประมาณตีสองใกล้จะตีสองทุกคนต้องตื่น ประมาณตีหนึ่งครึ่งเนี่ยก็ตื่นกันแล้ว ตื่นมาล้างหน้าล้างตาดีก็ทำวัดพอนอนในโบสถ์หน้าพระประธานใหญ่ดีใช่ไหม มีจิตใจสดชื่น ก็นั่งกรรมฐานกันคนละมุมโบสถ์ พอนั่งไปประเดี๋ยวเดียวเพื่อนอีกคนหนึ่งเปิดประตูโบสถ์ปั้งวิ่งปื๊ดปกติแล้ว พวกเราก็มองดูนี่มันยังไงจะว่านะ ก็เลยนึกว่าเขาจะวิ่งไปก็เรื่องเขาเรื่องของเราก็เรื่องของเรา วิ่งไปแล้วก็ไม่กลับมาก็เลยทำกันต่อ พอเวลาได้รุนก็เข้าไปกุฏิจัดแจงห่มผ้าจะไปบิณฑบาตกัน เมื่อออกไปบิณฑบาตกลับมาแล้วว่าฉันข้าวเสร็จหลวงพ่อปานเนี่ยก็เล่าให้ฟัง แล้วบอกว่าเมื่อคืนนี้มันมีพระตัวดีอยู่องค์หนึ่ง ไอ้พระองค์ที่วิ่งไปเนี่ยชื่อหยวก แกบวชภาษาเดียวกัน ท่านก็เลยไล่ฟังว่าไอ้ท่านหยวกวันเข้าถึงอุเบกขาปีติ เวลานั่งตัวลอยขึ้นไปนี่ลอยขึ้นไปหัวก็ไปชนเพดานเลยดิ มันชนไม่แรงหรอกชนเบา ถ้าอุเบกขาปีติถ้ามันกระทบอะไรพอกำลังปีติจะเสื่อมมันจะกลับมานั่งที่เดิม สถานที่เนี่ยมันยังกลัว เอาสีเส้นขีดด้วยก็ได้มันจะไม่พลาดเขาจากที่เดิมเลยใช่ไหมจะลงบอกทุกอย่าง พอหัวเครื่องกระทบเพดานจิตก็ว่างจิตก็สะดุดนิดหนึ่งมันก็ลอยกลับมานั่งที่เดิม พอลอยกลับมานั่งที่เดิมแกก็ทนไม่ไหวก็จะลอยไปที่อื่นกลับไม่ได้ก็เปิดประตูโบสถ์วิ่งไปหาหลวงพ่อปานตอนดึก พระปานบอกไอ้ข้ากำลังจะทำกรรมฐานไอ้โยกก็มาเคาะประตู แหม บอกไอ้พระกลัวดีแบบนี้มันหายากเหลือเกินใช่ไหม นี่พวกนี้ก็ระวังนะ อันนี้ก็อะไรไว้บ้างตัวลอยไหมเพดานจะทะลุหมดเลยเนี่ย ถ้าอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นต้องปล่อยมัน อย่างข้อที่สองน้ำตาไหลนี่มันก็ไม่ไหลเฉพาะที่เรานั่งสมาธิ อารมณ์ของปีติปิติมันทรงนี่มันไม่ทรงเฉพาะเรานั่งหลับตาภาวนานะมันจะทรงตลอด นี่พอมีใครก็พูดอะไรชอบใจขึ้นมาจิตมันชุ่มชื่นมันน้ำตาก็ไหล บางคนก็ไหลมากๆไม่ใช่ร้องไห้นะ อย่างนี้ก็ต้องปล่อยมันมันอยากจะไหลก็จึงไหลไป ถ้าจะถามว่าอาการต่างๆมันจะเลิกเมื่อไหร่ ก็ต้องตอบว่าถ้าจิตทรุดตัวลง สมาธิเหลือต่ำกว่านั้นมันก็ไม่มีอาการอย่างนั้น หรือว่าสมาธิถ้าสูงขึ้นอาการอย่างนั้นก็ไม่ปรากฏมันผ่านไปแล้ว รวมความว่าขณะที่เข้าถึงอุปจารสมาธิเบื้องต้นที่เรียกว่าปีติ อันนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องระมัดระวังอาการห้าอย่าง ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าหนึ่งขนพองสยองเกล้าขอพูดตามหนังสือ สองน้ำตาไหลสามร่างกายโยกโคล สี่ตัวลอยบนอากาศห้าการซาบซ่านเขาพูดแบบนี้เพราะสั้นๆดีนะ รวมความว่าการที่จะรักษาอารมณ์ อันดับแรกของบรรดาท่านพุทธบริษัทรักษาอารมณ์ค่อยสั้นๆไม่ต้องยาวใช้เวลาสั้นๆอย่าให้นานนัก ตอนนี้ถ้าทำอาการชิน ถ้าชินจนกระทั่งจิตเป็นฌานตอนนี้ก็ต้องระวังเหมือนกัน เพราะตั้งแต่ขั้นปีติไปนี่ขบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องระวังให้มาก คำว่าปีติแปลว่าความอิ่มใจ แล้วก็อุปจารสมาธิยังไม่มีขั้นปีติอย่างเดียวมีสุข พอปีติเข้าจิตก็จะถึงสุข ความสุขที่สัมผัสกับจิตอย่างนี้เราจะปรากฏไม่เคยมีปรากฏการณ์มาในการก่อน คำว่าเรามีความสุขจะไม่มีความสุขอย่างนี้ที่เคยที่ผ่านมามันจะสุขมาก ในช่วงนี้แหละความเพลิดเพลินมันจะเกิด หนึ่งความอิ่มใจปรากฏสองมีความสุขปรากฏ พอตัวสุขเกิดขึ้นตัวนี้ไอการปวดการเมื่อยจะมันไม่มีเลิก เลิกปวดเลิกเมื่อย หลังกดหลังแข็งเมื่อยหน้าเมื่อยหลังไม่มีแล้วมันสบายมาก ตอนนี้ของบรรดาพุทธบริษัทระหว่างที่ปีติกับสุขเข้าถึงใจต้องระวังให้มาก คำว่าต้องระวังก็คือว่าเคยใช้เวลาปฏิบัติกรรมฐานใช้เวลาเท่าไหร่ สมมติเคยใช้เวลาครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงอย่าทำเกินกว่านั้น ในขั้นต้นควรจะตั้งเวลาปลุกนาฬิกาปลุกไว้ และเวลาเคยพักผ่อนเท่าไหร่ให้พักผ่อนตามเดิมอย่าฝืน จงอย่าคิดว่าเรากำลังสบายอยู่ไม่เป็นไรเรายังไม่เลิก ถ้าขืนเป็นแบบนี้แล้วก็โรคประสาทจะเกิด มันจะกลายเป็นอัตตกิลมถานุโยคคือทรมานตน ต้องเชื่อพระพุทธเจ้าเพราะท่านเป็นองค์ต้นสอนค้นคว้าวิชานี้มา เพราะการปฏิบัติพระกรรมฐานจะให้มีผลต้องอยู่ในขั้นมัชฌิมาปฏิปทา ต้องเว้นส่วนสุดสองอย่าง ที่ทรงตรัสกับปัญญวัคคีย์ฤาษีทั้งห้ามีท่านโกณฑัญญะเป็นต้น ท่านว่าเธอทั้งหลายจงละส่วนสุดสองอย่างคือหนึ่งอัตตกิลมถานุโยค ทรมานตนทรมานร่างกายเกินไป สองกามสุขัลลิกานุโยค ย่อหย่อนนี้อยากได้เกินไป คำว่าย่อหย่อนนี่ก็ความจริงมันอยากได้กามะเราความใคร่ เวลาจะทำกรรมฐานภาวนาไปด้วยพิจารณาไปด้วยนึกอยากจะได้อย่างนั้นนึกได้จะได้อย่างนี้ ไอ้นี่เป็นอุทธัจจะกุกุจจะเป็นนิวรณ์ไม่มีผล ในเวลาปฏิบัติถ้าจิตสบายขึ้นมาไม่เลิกตามเวลาปล่อยเครียดบางทีนั่งถึงจะสว่างก็มี นั่งเกินไปหลายชั่วโมงก็ดีร่างกายก็ถูกทรมานประสาทก็เครียด ประสาทเครียดไม่ช้าประสาทก็เริ่มวุ่นวาย สิ่งที่ติดตามเข้ามาได้ก็คือโรคเส้นประสาทที่เขาเรียกว่าโรคบ้า ฉะนั้นขอบรรดาในพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาถ้าว่าเอิญจิตเข้าถึงปีติหรือสุข หรือจะถึงเวลาไหนก็ตามให้ระมัดระวังเวลาพักผ่อนไว้ เคยพักผ่อนกี่ชั่วโมงต่อคืนให้พักผ่อนเท่านั้น การปฏิบัติให้ถือว่าอารมณ์จิตสะอาดเป็นสำคัญ ถ้าจิตสะอาดจากกิเลสว่างจากกิเลสแม้แต่ชั่วนาทีหนึ่งสองนาทีหนึ่งก็ตามให้พอใจ เพราะอานิสงส์อยู่ตรงนี้ ถ้าจะถามว่าจิตสะอาดหรือว่างจากกิเลสใช้เวลาสังเกตยังไง ก็ต้องตอบว่าถ้าท่านกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกคืออานาปานุสติกรรมฐาน เวลาไหนที่รู้ลมเข้าลมออกโดยที่จิตไม่คิดถึงอย่างอื่น เวลานั้นถือว่าจิตว่างจากกิเลส กิเลสไม่เข้ามาครอบงำจิต หรือว่าท่านต้องการคำภาวนา ถ้าภาวนาว่าพุทโธก็ดีสัมมาอรหังก็ดีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม ถ้าขณะที่ภาวนาอยู่จิตอยู่แค่ภาวนา ไม่นึกถึงอย่างอื่นเข้ามาแทรกถือว่าเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส ถ้าจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งเพียงชั่วแค่ขณะจิตเดียว ขณะจิตเวลามานิดเดียวนะ อย่างนี้พระพุทธเจ้าเคยทรงตรัสกับพระสารีบุตรว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร บุคคลใดทำจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งชั่วขณะจิตเดียว เอาหนึ่งวันนะชั่วขณะจิตเดียวนิดเดียว ท่านบอกว่าเราขอกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากฌาน และก็บุคคลใดสามารถทำจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่ง จะเป็นฆราวาสก็ตามผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามนี่หมายถึงฆราวาส ท่านบอกถ้าทำได้อย่างนี้ทุกวัน วันหนึ่งเป็นสงบนิดเดียวสงบจริงๆคือไม่นึกถึงอย่างอื่นรู้แค่คำภาวนาและลมหายใจเข้าออก ท่านบอกว่าทำได้อย่างนี้ทุกวันมีอานิสงส์ดีกว่าพระสงฆ์ที่บวชเข้ามาในพุทธศาสนา เฉพาะเวลาบวชถึงเวลา100 พรรษานะไม่ใช่เกิด100 พรรษาไม่ใช่เกิด100 ปี บวชนั้น100 ปี มีศีลบริสุทธิ์ทุกสิกขาบทแต่ไม่เคยเจริญสมาธิ และบุคคลที่มีจิตว่างจากกิเลสคือทำจิตเป็นสมาธิ ว่างจากกิเลสแค่วันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่ง มีอานิสงส์ดีกว่าพระบวชที่มีศีลบริสุทธิ์ตั้ง100 ปี ทางนี้เพราะอะไรเพราะศีล จะมีอานุภาพแค่กามาวจรสวรรค์ ไปพรหมไม่ได้เอาแค่เฉพาะศีลนะไปนิพพานก็ยังไม่ได้เพราะพื้นฐานแรก ถ้าการฝึกสมาธิได้วันชั่วขณะจิตเดียว จิตจะรวบรวมกำลังอยู่เสมอ เวลาใกล้จะตายจิตอาจจะเกิดเป็นฌาน เมื่อจิตเป็นฌานสมาบัติก็ไปพรหมโลกได้ ถ้ากำลังจิตเป็นฌานเวลานั้นเกิดมีอารมณ์เบื่อหน่ายร่างกายเข้ามาตายวันนั้นไปนิพพานทันที อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายเวลานี้ก็หมดเวลาพอดี ตอนนี้ไปขบรรดาญาโยมพุทธ